มาดูบรรยากาศเวทีปราศรัยที่จังหวัดภูเก็ตครับ ลุงป้อมนำทีมพรรคพลังประชารัฐปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อขอคะแนนเสียงชาวภูเก็ตท่ามกลางแฟนคลับนับพันแห่เชียร์ครับ เมื่อวานนี้ครับที่โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนำทีมผู้บริหารพรรคเปิดปราศรัยใหญ่เพื่อช่วยผู้สมัครสสของพรรคทั้ง 3 เขต ประกอบด้วยนายจิรายุทธทรงยศเขตเลือกตั้งที่ 1 นายสุธาประทีปณถลางเขตเลือกตั้งที่ 2 และนายณัฐีถิ่นสาคูเขตเลือกตั้งที่ 3 โดยมีแฟนคลับในจังหวัดภูเก็ตและพื้นที่ใกล้เคียงแห่มามอบดอกไม้และส่งเสียงเชียร์ลุงป้อมเต็มโรงยิมเนเซียมหลายพันคนครับ พลเอกประวิตรกล่าวบนเวทีปราศรัยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและมั่นคงเช่นเดิม เหมือนกับเวทีปราศรัยใหญ่ในแต่ละจังหวัดว่า ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นและเชื่อใจตนเองและพรรคพลังประชารัฐ ที่จะนำพาประเทศชาติสู่ความเจริญก้าวหน้า ประชาชนอยู่ดีกินดีก้าวข้ามความขัดแย้ง พร้อมขอให้ชาวภูเก็ตเลือกพรรคพลังประชารัฐและผู้สมัครของพรรคเพื่อไปทำตามโครงการที่พรรคได้หาเสียงเอาไว้ครับ